หนึ่งในคำพูดคำสอนของครูฝึกทหารที่ผมชอบที่สุดครับ เหนื่อยแล้ววินัยอย่าเสีย คำนี้เป็นคำพูดสั้นๆ แต่มีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจ ในสถานการณ์ที่มีความกดดัน เหนื่อยล้า เวลาที่เราอยู่ในสภาวะนั้นนะครับ มันจะเกิดความกระวนกระวาย มันจะเกิดการตีโพยตีพาย มันจะเกิดอารมณ์ที่พุ่งพล่าน จนกระทั่งทำให้เราขาดสติ ทำร้ายคนรอบข้าง ด่าต่อว่าเพื่อนที่อยู่รอบข้าง เกิดการแตกความสามัคคีในหมู่คณะ ซึ่งคำว่าเหนื่อยแล้ววินัยอย่าเสีย จะเป็นคำพูดที่คอยย้ำเตือนสติ ให้คนที่กำลังเหนื่อยล้า ให้คนที่กำลังรู้สึกกดดัน ที่กำลังตีโพยตีพายไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะหยุดและเงียบสงบลง เป็นคำพูดเตือนใจของครูฝึกที่ฟังแล้วมีพลังและผมชื่นชอบที่สุด ไหนใครมีคำพูดไหนอีกลองคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวให้